สวัสดีครับ คลิปนี้อัปเดตนกเขาใหญ่นะครับ ตอนนี้มีลูกนกนะครับ ลูกนกเยอะ ลูกนกอายุประมาณเดือนกว่านะครับถึง2 เดือน นะครับ มีประมาณ20ตัวได้นะครับ ตอนนี้ จะเป็นพวกสายคารมนะครับ สายคารมแล้วก็มี นกสายพะเนียดนะครับ แต่สายพะเนียดเนี่ยเหลือไม่กี่ตัวนะครับ เหลือประมาณ3ตัวนะครับ เพราะว่าหยุดพักผสมนะครับ ตอนนี้คารมจะเยอะมากกว่านะครับ ตอนนี้คือจะมาแยกไว้นะครับ แยกใส่ไว้ ในกรงนะครับ ชั่วคราวนะครับ จริงๆแล้วต้องเป็นใส่กรงรวมนะครับ แต่ตอนนี้คือกรงไม่มีนะครับ ยังไม่ว่างทำนะครับ ยังไม่ได้ว่างเคลียร์ ก็เลยมาใส่พักแยกๆไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า มันจะได้รู้ว่าคู่ไหนคู่ไหนนะครับ แล้วตอนนี้ผมใส่กำไลนะครับ ใส่ห่วงขานก นะครับ ก็จะรู้จะทำให้รู้ว่าพ่อแม่ชุดไหนนะครับ อย่างนี้จะเป็นคู่คารมนะครับ คู่นี้ก็ยังไม่สร้อยยังไม่ถ่ายขนสร้อยนะครับ สร้อยยังไม่เต็มนะครับ เราก็จะไล่รุ่นมันเรื่อยนะครับ ไล่รุ่นกันมา คือออกตามๆกันมานะครับ อันนี้ลูกผสมคารมร้อย แล้วก็คารมพวก มีคารมด่างนะครับ แล้วก็ เป็นนก ลูกคูหนุนนะครับ พ่อคูหนุนแต่เป็นแม่คารมนะครับกำลังลูกไฟนะครับ นกชุดนี้ชุดใหม่นะครับ เป็นชุดใหม่หมดเลยนะครับ ที่ผสมขึ้นมานะครับ คือยังไม่รู้นะครับ ยังไม่รู้ว่านกจะขึ้นประมาณไหนนะครับ เวลาโตไปแล้วจะขันประมาณไหนยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าเป็นชุดใหม่หมดเลยนะครับ แต่ราคาส่วนมากขั้นต่ำนกคารมก็คือ หลักพันขึ้นไปนะครับ ลูกนก หลักพันขึ้นไปตีสักคู่ละ2,000รวมส่งนะครับ ตอนเป็นลูกนกนะครับ แต่ถ้านกขันแล้วนะครับ เริ่มขัน อายุ4 เดือนขึ้นไปเนี่ย ราคาก็จะแพงขึ้นนะครับ ตกตัวละ 2,000 นะครับ ขึ้นไปอย่างต่ำ สูงสุดตอนนี้ก็ 5,000 นะครับ ต่อตัว สำหรับนกคารมนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นนกพะเนียดนะครับ นกสายพะเนียด ตัวนี้นกสายพะเนียดนะครับ ก็จะสำเนียงไปทางป่านะครับ ตัวนี้ จะเป็นลูกนกนะครับ จริงๆมี2ตัว แต่ทีนี้ว่า มีลูกค้าขอแบ่งไปตอนที่สร้อยยังไม่ขึ้นนะครับ แบ่งไปตัวหนึ่ง ก็เลยจับตะเกียบนะครับ จับตะเกียบก็มันไม่แน่นอนหรอกครับว่าตัวผู้ตัวเมียนะครับ แต่ลูกค้าโอเค ลูกค้า happy นะครับ ลูกค้าไม่มีปัญหาอะไรก็แบ่งๆกันไปนะครับ ไปลุ้นกันเอานะครับ แต่ตัวนี้ต้องลุ้นอีกทีหนึ่งว่าตัวผู้ตัวเมียนะครับ แต่ตัวเดียวนะครับ ชุดนี้จะเป็นคารมร้อยนะครับคารมร้อย ไม่นานคงได้ยินเสียงครับนี่สร้อยเริ่มถ่ายแล้วนะครับ2 เดือนกว่านะครับเกือบ3 เดือน พอดีไม่ให้ดูวันที่นะครับตอนนี้ ทำไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ นี่เป็นหนุน นี่ครับลูกนกจะประมาณนี้ครับผมเก็บไว้ ส่วนนี้เป็นคู่นึงครับคู่นี้เป็นพะเนียดนะครับสายพะเนียด เด้งอีกไม่นานก็คงจะขันนะครับเริ่มขันได้ยินเสียงบ้าง ส่วนมากพวกนี้จะขัน1 กุกกับ2 กุกนะครับถ้าสายพะเนียด แต่ถ้าคารมก็คือคารมนะครับ นี่เป็นแม่นก นี่ครับคารมก็ประมาณนี้นะครับตัวนู้นครับ นะครับ อันนี้นกป่านะครับ ผสมกันแต่เป็นนกต่อนะครับสายพะเนียด คู่นี่เป็นนกพะเนียดนะครับ แต่ถ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกคารม